บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่17เดือนสิงหาคม ในหัวข้อเรื่อง ยิ่งกว่าทูตของแบรนด์ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อที่11ถึงข้อ20นะครับ พระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ11ถึงข้อ20ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เพราะเหตุที่เราเกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างจับใจ เราจึงชักชวนคนทั้งหลาย เราเป็นอย่างไรก็เป็นที่ประจักษ์แก่พระเจ้า และข้าพเจ้าหวังว่าเราได้ปรากฏประจักษ์แก่จิตสำนึกผิดและชอบของท่านด้วย นี่ไม่ใช่เป็นการยกย่องตัวเองกับท่านทั้งหลายอีก แต่เราให้ท่านมีโอกาสที่จะนำเราออกอวดได้ เพื่อท่าน จะได้มีข้อโต้ตอบคนเหล่านั้นที่ชอบอวดในสิ่งซึ่งปรากฏ แต่มิได้อวดในสิ่งซึ่งอยู่ในจิตใจ เพราะว่า ถ้าเราได้ประพฤติอย่างคนเสียจริต เราก็ได้ประพฤติเพราะเห็นแก่พระเจ้า หรือถ้าเราประพฤติอย่างคนปกติ ก็เพื่อประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย เพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่ เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ว่า มีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวง เหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้ว และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวง เพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะไม่ได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชน และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย เหตุฉะนั้นตั้งแต่นี้ไป เราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามมาตรฐานของโลก แม้ว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามมาตรฐานของโลกก็จริง แต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้า ผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกันกับพระองค์โดยพระคริสต์ มิได้ทรงถือโทษในการผิดของเขา และทรงมอบเรื่องการคืนดีกันนั้นให้เราประกาศ ฉะนั้น เราจึงเป็นทูตของพระคริสต์โดยที่พระองค์ทรงขอร้องท่านทั้งหลายทางเรา เราจึงขอร้องท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกันกับพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ การแข่งขันในยุคอินเทอร์เน็ตมีความรุนแรงอย่างมากเลยทีเดียว บริษัทต่างๆพากันพัฒนาวิธีที่สร้างสรรค์เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่น บริษัทรถซูบารุเจ้าของรถซูบารุมีลูกค้าที่ภักดีต่อแบรนด์เป็นจำนวนมาก ดังนั้นบริษัทจึงได้เชื้อเชิญแฟนตัวยงให้มาเป็นทูตของแบรนด์สำหรับยานพาหนะของบริษัทนะครับ เว็บไซต์ของบริษัทบอกไว้ว่า ทูตของซูบารุเป็นกลุ่มบุคคลพิเศษที่เปี่ยมไปด้วยพลัง ที่ใช้ความรักและความกระตือรือร้นของพวกเขามาอาสาเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับซูบารุ และช่วยกำหนดอนาคตของแบรนด์ บริษัทมีความต้องการให้ความเป็นเจ้าของซูบารุกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของผู้คน เป็นสิ่งที่พวกเขาหลงไหลมากจนอดไม่ได้ที่จะพูดให้คนอื่นได้ฟัง คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5เปาโลได้อธิบายถึงการเป็นทูตที่แตกต่างออกไปและนั่นก็คือการชักชวนผู้อื่นให้มาติดตามพระเยซูนะครับ ซึ่งมีบันทึกไว้ว่า เพราะเหตุที่เราเกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างจับใจเราจึงชักชวนคนทั้งหลาย คุณผู้ฟังครับ จากนั้นท่านก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ทรงมอบเรื่องการคืนดีกันนั้นให้เราประกาศ ฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายทางเรา เราจึงขอร้องท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกันกับพระเจ้า นะครับ ผลิตภัณฑ์มากมายสัญญาว่าจะตอบสนองความต้องการในส่วนลึกเพื่อให้เรารู้สึกถึงความสุขความสมบูรณ์และก็เป้าหมาย แต่มีข่าวสารเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นข่าวดีที่แท้จริง นั่นคือข่าวการคืนดีที่ทรงมอบไว้ให้เราในฐานะผู้เชื่อของพระเยซู และเราได้รับสิทธิพิเศษที่จะนำส่งต่อข่าวสารนั้นไปยังโลกนี้ที่สิ้นหวัง คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณคิดอย่างไรกับการเป็นทูตของพระเยซู และ คุณจะดำเนินชีวิตในทางปฏิบัติตามการทรงเรียกนั้นได้อย่างไร และเดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเชิญให้ข้าพระองค์มาเป็นทูตของพระองค์ เพื่อที่จะนำข่าวดีของพระองค์ประกาศให้ผู้คนอีกมากมายที่สิ้นหวังนั้นได้มีความหวังและมีชีวิตใหม่และรับความรอดในพระองค์ จึงขอขอบพระคุณพระองค์ขอการทรงนำจากพระองค์จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พันธกิจมานาประจำวันขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานมานาสัญจรและงานคนรักพระคำเพื่อกระชับความสัมพันธ์และเสริมสร้างชีวิตเพื่อการรับใช้ให้เกิดผลภายในงานท่านจะได้พบกับคำพยานชีวิตกิจกรรมร่วมสนุกโครงการพันธกิจต่างๆและมาสตาร์ซีและร่วมรับพระพรจากคำแบ่งปันโดยอาจารย์นิติเชษฐ์สดุดีวงศ์ผู้ก่อตั้งพันธกิจมานาประจำวันประเทศไทยรายละเอียดของสถานที่จัดงานมีดังต่อไปนี้งานมานาสัญจรจัดที่คริสตจักรสัมพันธ์บ้านแพะอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันพฤหัสที่ 17 เดือนสิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาส่วนงานคนรักพระคำมี 2 วันวันแรกจัดที่คริสตจักรแม่มิ่งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่วันศุกร์ที่ 18 เดือนสิงหาคม 2566 เวลา 9:30 น.ถึง 12 นาฬิกาและวันที่ 2 จัดที่คริสตจักรเน็กซัสเชียงใหม่ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่ 19 เดือนสิงหาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีท่านที่สนใจเข้าร่วมงานขอเชิญลงทะเบียนหรือสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนและรับของที่ระลึกติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 081 801 5402 แล้วพบกันนะครับในงานมานาสัญจรและงานคนรักพระคำ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ และถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเรา ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และก็สอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ที่หมายเลข02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่นะครับในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
องค์ พระวิญญาณของพระเจ้า ทรงครอบครองเหนือจักรวาล พระเจ้าทรงอยู่เหนือดวงมา เจอวิญญาณของข้าพระองค์ เพื่อนำข่าวดี ไปยังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ให้ข้าออกไปนำความหวังความรักและห่วงใย เพื่อจะเล้าโลม คนที่ชอกช้ำหัวใจ ปลอบโยนผู้ที่เศร้าใจ เพื่อให้ชีวิตเปรมปรี รอประกาศเรื่องราวข่าวดี นำวิญญาณที่ถูกจองจำ ช่วยชีวิตพ้นที่คุมขัง นำผู้ที่ยังเป็นเฉลย เพื่อนำข่าวดี ไปยังผู้ที่ทุกข์ใจ พระองค์ให้ข้าออกไปนำความหวังความรักและห่วงใย เพื่อจะเล้าโลม คนที่ชอกช้ำหัวใจ ปลอบโยนผู้ที่เศร้าใจ เพื่อให้ชีวิตเปรมปรี นำข่าวดีนี้ไปประกาศ เพื่อให้คนทุกชนชาติได้มีโอกาสรับชีวิตใหม่ จับมือร่วมกันผนึกกำลังแล้วก้าวออกไป เป็นหนึ่งเดียวกันในพระวิญญาณร่วมแรงร่วมใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน นำข่าวดีนี้ไปประกาศ เพื่อให้คนทุกชนชาติได้มีโอกาสรับชีวิตใหม่ จับมือร่วมกันผนึกกำลังแล้วก้าวออกไป เป็นหนึ่งเดียวกันในพระวิญญาณร่วมแรงร่วมใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน เป็นหนึ่งเดียวกันประกาศข่าวดีด้วยสิ้นสุดใจ บอกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่พระเยซูไถ่บาปของทุกคน